อืม โหลดดีไหมว่า อ่ะ อืม ว่ากูจะเล่นเกมเก่งหรือเปล่า อืม ดู โอ้โห ว้าว ว้าว โหลดไวแท้ ไวแท้ โอ้โห ดู โอ้โห โอ้โห ดู ถ้า โอ้โห <laughs> ดู ดูการใช้เวลา โอ้โห ดูครับ ไม่ใช่แค่กระตุกนะฮะ โคตรแหลก มา อ่า เตรียมพร้อม แล้วสวัสดีครับ สวัสดีกันนะครับ เจอในนี้ผมก็อยู่ในเกม อ่า อ่า รอยออฟ รอยออฟอะไรวะ รอยออฟ รอยออฟวอลเลอร์ เออ นั่นแหละ อาร์ วี นั่นแหละ เออ นะ จริงๆเกมนี้มันฮิตตั้งแต่ อ่า เมื่อสี่ปีที่แล้วถึงประมาณปีที่แล้วนะฮะ แต่ผมก็กลับมาเล่นนะครับ โอ้โห แหลกท่านตาเห็น โอเค อันดับแรกก็ซื้อที่ดูดเลือดมานะครับ ไป อ่า วิธีเล่นนะครับ สำหรับคนที่แบบ อะไรเนี่ย อ๋อ ให้เราตรงไปที่นี้ใช่ไหม อ๋อ ตรงนู้นก็จะเป็นศัตรูที่เราจะต้องการที่จะปู้ยี่ปู้ยำมันนะฮะ ซึ่งก็อยู่ข้างหน้าแล้วนะครับ นี่ครับ เจอแล้วครับ นี่ครับ นี่ครับ นี่นี่นะครับ ถ้ามันปกป้องเรา เราก็ใช้ Ultimate Ultra Violet Super อะไรเนี่ย นี่ ตายซะ <laughs> นี่ครับ ช่างมันนะฮะ ถึงเกมเงียบช่างมันนะ นะครับ ฆ่าไปแล้วหนึ่งศพนะฮะ โอ้ นี่ครับ นี่แหละครับ นี่ครับ ดูดเลือดฮะ ดูดเลือด ดูดเลือด นี่ฮะ อ่าครับ ผมไปฟาร์มของก่อนนะครับ อ่า แล้วก็ใส่ skill โบลงไปครับ นะครับ เพื่อที่จะทำการลังให้เร็วขึ้น อ่า นี่ฮะ เห็นไหม นะ เราก็ฟาร์มของไปเรื่อยๆ แล้วก็เจอกับไอตัวหานี่อีกแล้วครับ ตายซะ แก้ว เรียบร้อย อ่านี่ครับ นะครับฟอบโอ้เรียบร้อยปอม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  เรียบร้อยอ่าเห็นไหม อ่าเราก็ได้ที่ดูดเลือด อันนี้คือวิธีดูดเลือดนะฮะ นะครับผมก็จะใช้วิธีดูดเลือดก่อนนะฮะ ตายซะ นะครับ เมื่อมันฆ่าเราจนตายนะครับก็ นะก็นะต้องรอประมาณชาติหนึ่งฮะ อ่ะเรียบร้อย มึงฆ่ากูเหรอเออ ตีป้อมไม่แตกเลยไหนกูเจอตัวมึงแล้วศพแรกผ่านไปเรียบร้อยเอาคืนไปซะ อ่ะฮะก็ เราก็จะเสกที่ดูดเลือดไปเรื่อยๆนะฮะ อ่ะพอเรารู้สึกว่าเบื่อแล้วครับก็ไปตีตัวใดตัวหนึ่งต่อเลยนะครับ เช่นตัวนี่นี่เห็นไหม เห็นไหมมันมันซุ่มอยู่ตรงนี้ มีสองตัวเลยดูดิ อ่าฮะ ไปไหนมึงไปไหนเอาไอ้เชี่ยวตีผิดตัว ไปไหน นี่แหละนี่ละใส่ใส่มันไม่ยั้งใส่มันให้มันไม่ยั้งใส่ใส่เดียวใส่ตายตายเออว้าว อุ้ย นี่ครับเรียบไปละมึง นะครับโอ้โห double kill กันเลยทีเดียว อ่ะไป ไปจัดการตัวข้างล่างนั้นต่อครับมองหาเรื่องเรานี่ฮะเนี่ยนะครับต้มเรียบร้อยนะครับแล้วก็ตายไปซะ ง่ายไปละแล้วก็ทำให้ป้อมแตกไปเลยครับนี่ฮะโอ้โหสุดยอด ป้อมแตกแล้วไปจัดการกันต่อ แล้วก็ป้อมแตกอีกหนึ่งครับสุดยอดครับโอ้โหสุดยอดไปเลย มา ใส่ไม่ยั้งครับนี่ครับ ultimate ultra นะครับตายตายตาย ตาย ตาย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 ฮ่าเรียบร้อย เห็นไหม เห็นตัวข้างล่างนี่ไหม ก็จัดการมันสิครับรออะไรเป่าเรียบร้อยครับเห็นไหม ครับใส่ใส่ไม่ยั้งใส่ไม่ยั้งใส่ไม่ยั้งโอ้โหตายครับโอ้โหนัดเดียวจอด <laughs> เออ นี่ครับนี่ครับมาอีกแล้วครับมาอีกตัวครับโอ้โหนี่ครับเห็นไหมครับ นี่ครับโอ้โหนี่ครับซัดไปอีกครับซัดไปอีกซัดไปอีกแตกแตกไหมแตกไม่แตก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  แตกครับโอ้สุดยอดเออครับตีป้อมรอกันครับอ่าระวังรอครับโอเค แตกครับแตกหนึ่งครับแตกหนึ่งแตกหนึ่งโอ้โหโอ้โอ้สองลุมหนึ่งโอ้ไม่ไม่ครับโอ้สองลุมสองครับตอนนี้โอ้มาดูครับว่าใครจะแตกก่อนใครจะแตกโอ้โหฆ่าแล้วครับโอ้โหรอดเดียวครับโอ้โหสุดยอดไปเลย นี่ครับยังครับยังไม่พอยังไม่แตกยังไม่แตกยังไม่ไปตายไปซะอ้าวเฮ้ยแม่งลาดกู <laughs> โอ้โห super ultimate ครับโอ้โหโอ้โห no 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 เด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  ตาย ยังไง นะครับนะครับ ตาย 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 ว้าว double kill ป้อมเดี๋ยวแตกละ มาละ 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 ตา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 ยนะครับ ตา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  นี่อีกแล้วครับ เจอตัวนี้ ตัวนี้ต้องตายตัว ไป ไปเอามันไปตรงนู้น ไปตรงนู้น อ่ะ ไปครับ โจมตีด้วยท่าไฟฟ้าแสนโวลต์ครับ ตาย ตาย มึงตาย ตาย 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 เรียบร้อย <laughs> ตาย ตายกับมึงไป เจ็ดแม่งไป ไป ไป หาดูดเลือด เรียบร้อย ปิ้ว ปิ้ว ตายนะครับ ตี ตีให้แตก ตีให้แตก จบเกม <laughs> จบเกม เย้ victory มาดูว่าใครจะ เอ็ม วี พี นะครับ มาดูว่าใคร เอ็ม วี พี นะครับ นะครับ ดูดเลือดนะฮะ เน้นๆฮะ ใช้วิธีของผมว่าดูดเลือด อ่ะ นะครับ นี่ฮะ เอ็ม วี พี ครับ สุดยอดไปเลย เหรียญทอง carry นะครับ ก็ยืนยันนะครับ นี่ โอ้โห มาดูว่า โอ้โห ดูครับ <laughs> อ่ะ ใครอยากเล่นฮะ ก็ชื่อนี้นะครับ ก็ผม โอ้โห ดูดิ แค่เลเวลสิบสี่ก็ซ่าได้เว้ย <laughs> ดูดิ โอ้โห ฆ่าไปสิบห้าศพนะจ๊ะ โอเคนะครับ ดังนั้นผมขอจบคลิปแค่นี้ครับไว้ตามชมตรงนี้ซีเอฟครับ ไป อยู่ใน Minecraft เวอร์ชัน หนึ่งจุดสิบแปด นะครับ ว่าวันนี้นะครับ ในรุ่น beta มีอะไรปรับเปลี่ยนบ้าง อันนี้ผมเข้ามาครั้งแรกก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะ นี่นี่บัญชี Xbox นะฮะ ก็จะเป็นชื่ออันนี้นะฮะ
วันนี้ เป็นวันแรก ที่ผมออกมา
อ่ะ มันมี interface เปลี่ยนอะไรบ้าง เมื่อกี้ฮะ interface มันจากภูเขา อ่า หิมะกลายเป็น interface beta นะฮะ เนี่ย อันนี้คือ achievement นะฮะก็
หลายท่านทักเข้ามาบอกว่าตาผมมีปัญหาหรือเปล่า
คุณจะทำอะไรก็ได้
คือเราประมวลข่าวแล้วเราดูจอมอนิเตอร์ไปด้วยเพราะฉะนั้นมันก็เหมือนกับว่าผมพูดไปทางโน้น
อ่ะ มาเดี๋ยวเรามาลอง ทดสอบเล่น
หรือตาผมไปทางโน้น
อ่ะ โหมดถ่ายข้อมูล
ขอบคุณ นี่แหละมันเหมือนอยู่ในครอบครัวเดียวกันแล้วเล็กๆน้อยๆก็บอก
กลับมาเหมือนเดิมไหม
จริงๆเนี่ยตามองตรงนั้นแต่ใจมองตรงนี้ นี่
ให้กันทุกเช้าเล่าเรื่องราวให้ฟังก่อนใครอยู่กับเธอแล้วมันอุ่นใจเริ่มวันใหม่ด้วยกัน โอ้ แค่มี
กัน
รอดู
อย่างนี้ทุกนาทีช่างมีความหมายเป็นครอบครัวไม่เล็กไม่ใหญ่
ดูนั้นโชว์สกรีนเกม
แต่มันช่างสุขใจเหลือเกิน แค่มีกันอย่างนี้
เอ พี เอสนะฮะ
ทุกนาทีช่างมีความหมายอยากบอกเธอว่ารักหมดใจเธอได้ยินไหม
เอ พี เอสอ่าค้างไปแล้วครับ จอค้างไปแล้ว เหลือสามฮะ เก้าสิบสี่ ศูนย์จุดแปด โอเค เก้าจุดสองเก้าจุดห้า
รักเธอ
ก็ เอ พี เอส ก็จะตกประมาณห้า